สวัสดีตอนเช้าของวันที่ สิบสาม เมษายนครับ เข้าสู่ช่วงใจกลางเทศกาลสงกรานต์นะครับ มื้อแลงหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่วัดหลวงพ่อพระไสยนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งเราไปทำการแสดงทุกปีนะครับ ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นคืนแรกครับ หมอลำ แต่ละวงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะฮะ มีแต่วงใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นวัด เป็นวัดที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ หมอลำใจเกินร้อยก็ได้รับความเมตตาหลายปีต่อเนื่องแล้วนะครับ นี่ก็เมื่อคืนอยู่สุรินทร์นะครับ มื้อนี้ก็เลยสิกลับมานอนขอนแก่นนะครับ คือฮอดพี่เพชร เอ่อ พี่พลอยน้องเพชรนะครับ กำลังสิเข้าบ้านกันนะครับ ช่วงนี้แม่นมอาร์ตไม่อยู่นะครับ ภาระทุกอย่างก็เลยตกไปอยู่กับแม่นมวิทย์นะครับ แล้วก็อาร์ตอัธชัยนะครับ ทั้งขับรถ ทั้งขับรถแล้วก็ทั้งเป็นเหรัญญิก ทั้งเป็นทุกๆอย่างเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฮอดบ้านแล้ว บ่ บ่รู้ว่าตื่นหรือยัง บ่ได้อยู่นำลูกมื้อหนึ่งบ่ มื้อหนึ่งหรือสองมื้อครับพี่วิทย์
มื้อหนึ่งครับ
มื้อหนึ่งบ่
คืนหนึ่ง
คืนหนึ่งบ่
แม่นครับ
จำพ่อได้บ่น้อเนาะ
มื้อวานยังโทรไปเฮ็ดปากหมูอยู่
อืม มื้อวานโทรไปเฮ็ดปากหมูอยู่ แต่ เอ่อ เด็กที่มีอายุประมาณนี้นะครับ สิมีความจำแล้วก็มีพัฒนาการค่อนข้างที่จะแบบเร็วช่วงนี้นะฮะ เราอยากฝึกหยังคือเราพยายามฝึกเลย ฝึกขอบคุณ ฝึก อ่า สวัสดี ฝึกทักทาย ฝึกบ๊ายบาย ฝึกเอิ้นชื่อนี่คือเริ่ม เริ่มสามารถเริ่มได้แล้วนะฮะ เริ่มหัดเว้าแล้ว เริ่มจำ เริ่มสังเกต ครับ เริ่มจำ เริ่มสังเกตแล้ว เมื่อวานนี่โทรมาเฮ็ดปากหมู โทรมาหายาย หาแม่แตน เพราะช่วงนี้แม่ แม่ก็เป็นผู้เบิ่งไว้ท่านะครับ แอนกับบอยครับ บางวันเขาได้ไปงานด้วยกันนะครับ แต่ช่วงนี้จากนี้ไปก็สิต่างคนต่างไปงานคนละหม้องนะฮะ แต่ว่าก็ยามเว็นก็ผู้ใดที่สามารถมาได้ก็ต้องกลับมาอยู่กับลูก เพราะมันเป็นช่วงที่เขาจำนะครับ อืม ถึงบ้านเราแล้วครับ ถึงบ้านเราแล
ขยะยังคือเต็มหน้าบ้าน
้ว
แสดงว่าคนส่งของมาให้หลายเลย
อืม
มาแบกเอาพัสดุหมู่บ้านนี่
พัสดุเต็มอยู่พี่น้องนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ อ่า เอฟ ซี ของ ของพ่อของแม่เนาะนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี พี่ พี่พลอยน้องเพชรนี่ก็มีเริ่มมี เอฟ ซี แบบ เอฟ ซี ที่บ่เคยติดตามมาก่อนเด้ มาเห็นคลิปของลูกก็เกิดความแบบความสุขนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทักทายลูกก่อน
ไป
หืม
อ่ะ
อืม เป็นไปเนาะ เป็นไหมทุกคน บ้านนี้รถตรงนี้หมดดีอ่ะ เขาไม่มีเลยเลย ต้องเขาทั้งคุณ ทั้งนี้ผมจำรหัสก็ได้ ถึงหรือยัง เสื้อไผ่นี่ ตาสิถือเสื้อไผ่กลับบอกว่าจับ เอา หมด ไงเขาบ้านเยอะ พี่โต้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันไม่ขึ้นในนี้เด็กยังไม่ตื่นหรอ
ยัง น้องน้องน่าจะอยู่
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เลย นอนยังไม่ตื่นเลย โดนเซอร์ไพรส์กลับเลยสวัสดีครับ โอ้โหนอนเป็นนอนเดึกเหรอเนี่ย ประกบคนละคน ไม่ได้เล่นเลย สรุปคือโดนเซอร์ไพรส์กลับนะครับ เดี๋ยวพ่ออาบน้ำก่อนเดี๋ยวลงมานะครับเดี๋ยวลงมาลูกนอนก่อน แล้ว โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกตื่นเดี๋ยวมา เฮ็ดคลิปครับผมติดตามด้วยนะครับ